สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายกานสิมาอั่นคุย เรื่องหมู่มาคอมเมนต์ ช่องยายกานแหน่ หรือว่าหรือว่ายายกานไปคอมเมนต์หมู่ สื่อภาษาไทยเฮาไปทางไหนเบิดพี่น้อง สื่อยายกานกับลุงหมายไปไสเบิด มีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆ สาเหตุที่ยายกานไปหาหมู่บ่ได้ครบทุกบ้านเพราะหยังพิมพ์หาหมู่บ่เจอพี่น้องเอ้ย <laughs> พิมพ์บ่เป็นภาษาอังกฤษเฮ็ดบ่เก่งเด้อ เฮ็ดภาษาอังกฤษบ่เก่งพิมพ์บ่เก่ง พิมพ์ ชื่ออันคนหนึ่งนั่นพิมพ์ห้ารอบก็บ่ได้จักรอบ ปวดหัวยอมรับว่าปวดหัวเลยตอนนี้มึนตึบเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาตอบหมู่ยามใดยายกานปวดหัวทุกที วงเล็บให้ยายกานแหน่เด้อวงเล็บวงเล็บ ช่องนั่นช่องนี่บ้านโน่นบ้านนี่ให้แหน่เด้อ ยายกานปึกอีหลีคันอยากให้ยายกานตอบ ก็ไปหาเจอไวๆน่ะ โอ้ยายกานหาบ่เจอเด้อพี่น้องบอกตรงๆว่ายายกานหาบ่เจอ บัดสิว่าโอ้ยายอันนี้คือเป็นจั่งซี้ว่าข่อยมาหาเจ้าตะโดนแล้วก็บ่ให้กลับไปหาข่อย มันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันหาบ่พ้อ ยายกานกดเทียละโตเทียละโตเทียละโตเทียก็ผิดโตหนึ่งมันก็ไปออกของผู้ใหม่แล้ว เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยชื่อพิมพ์ภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่ง วงเล็บให้แหน่เด้อคันอยากให้ไปหาไวๆก็ได้ โอ้ย <laughs> โอ้ยนี่ก็ตั้งหลายคนมื้อนี้ยายกานก็นั่งตอบ หาบ่พ้อสามสี่หลังอีกแหละ เห็นตัวตนของเขาเจ้าอยู่ได้ตอนที่เขาเจ้ามาคอมเมนต์น่ะ มันก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษเบิดเนาะยายก็เขียนตามนั่นแหละ พอพิมพ์เข้าไปแล้วมันหาบ่เจอพี่น้อง หายากอีหลียอมรับ จะขอบพระคุณได้หลายถ้าวงเล็บลงท้ายให้แน่ ว่าช่องมาจากช่องนั่นช่องนี้เด้อวางสิ ยายกานสิขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ <laughs>